กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องmtogameก็อยู่ผมนะ ดาบพิฆาตอสูรนะเวอร์ชั่นใหม่มาแล้วนะแนวนอนด้วยนะครับผมก็ลืมเวอร์ชั่นเก่าแนวนอนไม่ได้เลยแล้วก็แนวตั้งที่เราเล่นอยู่นี่จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับผมก็จะพามาดูนะฮะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ก็มีเพจของเขานะฮะเปิดออกมานะฮะชื่อว่า โวยักหรือโวอะไรนะฮะ <laughs> อ่านยากนะฮะ ไปแปลใน Translate เอาละกันนะฮะ Demon Hunter นะฮะตอนนี้เขาได้เปิดเพจนะฮะแล้วก็โพสต์ นี่ล่าสุด 7 ชั่วโมงเลยนะฮะเกี่ยวกับการเข้าร่วมกลุ่มจะได้รับ gift code ด้วยนะฮะ กลุ่ม Official สาธารณะนะตอนนี้มีสมาชิกอยู่ 500 คนนะฮะ พอเห็นแล้วน้ำลายไหลอีกแล้วครับผม <laughs> มันมีตัวหลายตัวมากครับผมไอตัวนี้ก็จะมาเลยนะฮะนี่ตัวผมจำชื่อไม่ได้ นักบวชคนนี้แทงเก่งมาก เฮ้ยผม เนี่ยแล้วตรงเนี้ยฉากหน้า title นะผม มี training มีกูเทนมีอะไรเงี้ย แตกต่างกับ interface เก่าเลยนะ adventure อะไรเงี้ยผมเนาะ น่าสนใจไหม เพจประกาศอย่างเงี้ยเร็วๆนี้น่าจะมาเร็วๆนี้แหละครับ อดใจรอเลยนะดูดิ ตัวหลักๆมาครบเลยอันนี้ก็มี นี่ไอหัวขาวเนี่ย ไม่รู้ใครนะ มาใหม่เลย นอกนั้นเราคุ้นๆกันอยู่นะ น่าสนใจ นี่ฮะเขาบอกว่ามาเร็วๆนี้แน่นอนเนี่ยร่วมทัพกองทัพก็เข้ากลุ่มติดตามข่าวสารได้แล้วก็มี inbox ด้วยนะสามารถ inbox ถามได้ แล้วกิจกรรมช่วงแรกเนี่ยคงจะไม่มีอะไรนะ คงจะเป็น เขาถามว่าที่อันนี้มันแปลแบบไม่ตรงอะเนาะ คุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Demon Slayer หรือไม่เตรียมพร้อมที่จะเข้าร่วมความท้าทายใหม่ๆ และกลายเป็นนักดาบที่มีพรสวรรค์โอ้ มันนะตั้งแต่ภาคแรกไม่รู้ Guild War จะเป็นยังไงนะแกล้งกันได้หรือเปล่านะ อันนี้ดูทรงแล้วน่าจะเป็น store ของ เวียดนามแต่อาจมีภาษาอังกฤษนะฮะ ก็อันนี้เป็นกิจกรรมเนาะ แต่เปิดจริงอาจจะไม่เหมือนนี้ก็ได้นะครับ มีอะไรพิเศษในการเดินทางนี้เขาบอกว่าก็ลื่นไหลตัวละครสามารถตีบวก100ขึ้นไปได้นะฮะ เอฟเฟกต์ hit skill ลื่นไหลนะฮะ มีปีศาจอยู่อย่างมากมาย แล้วก็อิสระในการสร้างปลดปล่อยพลัง awake ได้นะครับกำเนิดก็คือจุติดาวนั่นเองเนาะความท้าทายนักดาบในกลางวันและกลางคืน โอ้โห มีทั้งโหมดกลางวันกลางคืนเลยจริงหรือเนี่ย อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ ของเราวันนี้เพื่อติดตามข่าวสารเอ้าลืมดิ <laughs> ก็ลิงก์โหลดยังไม่มีนะฮะมีแต่ติดตามเพจ แล้วก็เข้ากลุ่ม Discord แล้วก็กดไลค์นะครับผมให้กับทางเพจเขาเนาะ เพราะว่า ตั้งเพจมาไม่กี่วันเนี่ยเพิ่งตั้งมาเมื่อ1วันเองก็เตรียมตัวเปิดก็คงจะ น่าจะเดือนมีนาคมนะฮะ หรือไม่ก็ปลายกุมภาแต่น่าจะมีนาคมนะ เดี๋ยวเปิดเมื่อไหร่ไม่ต้องห่วงเลย ทุกคนก็เอาลิงก์ กด ไลค์ถูกใจไปได้เลย ก็ติดตามแค่นั้นเอง ก็จะได้ไม่พลาดนะเวลาเกมเปิดจริงแล้วนะจำชื่อไว้นะ บูยักษ์เหรอ นี่ชื่ออ่านยากแต่จำได้ว่า Demon King ง่ายๆ Coming soon มาแน่นอนอันนี้ก็ไม่มีคลิปอะไรนะฮะ ผมหาดูแล้ว ก็มาบอกข่าวสารเพียงเท่านี้เพื่อให้ที่ สาวก Demon King อย่างพวกเราเนี่ย ผมว่าเกมนี้ต้องเจอกับ Guild King แน่นอนดูทรงแล้วนะ ก็เดี๋ยวสมาชิกเก่าเตรียมกันนำได้เลยนะผมพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งข่าวอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาบอกข่าวดีสำหรับสาวก เนาะดาบพิฆาตอสูรว่าโอ้โหไม่ต้องแนวตั้งเลยเว้ยมีแนวนอนแล้ว ก็น่าสนใจ เตรียมพบกันเร็วๆนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม